โดนก่อนเลยวันนั้นก็ตายไปเจ็ดคน ฝันไม่ค่อยดีเมื่อไหร่ตอนนั้นเพราะว่าเราเพิ่งเข้าไปพื้นที่ใหม่ๆแล้วโอ้โหแล้วมาเจอแบบไอ้หาอยู่ไม่เท่าไหร่มันไปแล้วเจ็ดคือมัน เนาะตอนรับน้องใหม่เลยคือไปถึงมันเล่นเลยแต่มันก็ไม่คิดอะไรมากก็คือว่าเออ เรารอดมันก็คิดว่าทำงานนี้มันเหมือนกับวัยรุ่นตีกันเนี่ย ใครเห็นใครก่อนได้เปรียบ ถ้าเราเดินไปเงี้ยเขาเห็นเราเงี้ยแต่เขาดูว่า เฮ้ย มันสู้ไหวมันก็ดักเล่นถ้ามันสู้ไม่ไหวมันก็แอบถ้าอย่างเราเราเราเดินลาดตระเวนเนี้ยถ้าเราเจอเขาเงี้ย เปรียบเราก็เอาถ้าเราดูเราไม่ได้เปรียบเราก็ต้องแอบให้เงียบไม่งั้นวิ่งเพราะว่าไอ้ตอนวิ่งไล่เขามันก็ดีหรอกแต่ตอนถูกเขาไล่วิ่งมันเนี่ยเหนื่อยกว่าจะกลับถึงฐานนี่เหนื่อยเลยแหละ <laughs> มันก็ ชีวิตลูกผู้ชายอีกแบบนึงมันก็สนุกไปอีกแบบนึงแต่คือตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าวัยรุ่นตายก็คือตายกันเพราะว่าเลือกอาชีพแล้วมันก็มาเรื่อยๆจนเข้ากะเปอร์นี่มาโดนที่กะเปอร์นี่มาโดน ออกลาดตระเวนเข้าไปพิสูจน์ทราบพื้นที่ตรงนั้นเราก็เดินป่าเข้าไป ก็ไปโดนซุ่มที่นั่นก็โดนระเบิดขาขาด มันก็มึนงงไปหมดอะเราโดนแล้วเราก็มันก็คือวิ่งไปหมดแล้วก็นอนหงายอยู่งั้นเนี่ยแล้วเราก็ได้ยินแต่กระสุนก็เฉียวหัวปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่งั้นเนี่ยเราก็นอนคือ ทำอะไรไม่ได้ไอ้ฝ่ายมันยิงมันก็ยิงข้ามหัวไปแล้วคือเราก็อยู่ข้างตอเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือเพื่อรอให้อีกชุดหนึ่งเข้ามาช่วยมันก็ใช้เวลาแหละเพราะว่ากว่าชุดจะเข้ามาได้เพราะว่ามันก็กันว่าจะถูกตลบมันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน
ตอนที่โดนระเบิดเนี่ย
โอ้กระเด็นเลยนะมันเป็น เอ็ม สิบสี่ เขาเรียกไอ้สตอ
ตอนเรากำลังวิ่งใช่ไหม
หัวทิ่มไปเลยมันก็ขาห้อยแล้วก็อืมเพราะว่าไอ้ชุดเครื่องมือทำแผลพวกมอร์ฟีนมันอยู่กับเราอยู่แล้วก็ผ้าพันคอมัดไว้แล้วก็ตัดแล้วก็ปักมอร์ฟีนไว้ก่อนระงับปวดไว้ก่อนคือตอนทำงานเนี่ยจะมีมอร์ฟีนติดไปหกหลอดเผื่อใครโดนยิงโดนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะปักมอร์ฟีนไว้ก่อนเพื่อประคองความเจ็บปวดออกมาก่อนเพราะโกเต็กมันก็ปิดไม่ได้เพราะแผลมันใหญ่เพราะสมัยนั้นคือ เขาจะแจกโกเต็กเป็นคนละผืนไงติดเอาไว้เผื่อโดนยิงอะไรก็เอาโกเต็กเนี่ย ปิดปากแผลห้ามเลือดกันใช้ผ้าพันคอมัดเอาไว้
ตอนที่โดนเนี่ย โดนตรงไหนก่อนครับ
โอ้โหโดนขานี่เลยครับเนี่ยมันหลุดนี่เลย
ที่มอง โอ้ถึงนี่เลยเหรอครับ
ก็จะเห็นเหลือแต่เพียง เส้นเอ็นขาวๆที่มันดึงเอาไว้อยู่อย่างที่ยังไม่ขาด เราก็มาตัดเอ็นเอา
เราตัดเองเลยนะ
ตัดเอา เราไม่รู้เรื่องแล้วพอเราปักมอร์ฟีนคือเราไม่รู้แล้ว
กระสุนก็ยิงข้ามไปข้ามมา
เราก็ก็คือเราทำอะไรไม่ได้เราก็นอนพบ อย่างกับปืนมันก็กระเด็นไปหมดแล้วเรา
ปืนเรานี่หลุดกระเด็นไปเลยครับ
เพราะมันปุ๊บมันก็ไปแล้ว
ครับ นอนรอเนี่ยนานไหมครับกว่าจะมีคนเข้ามาช่วย
มันก็เกือบสองสามชั่วโมงอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันเดินมาไม่ง่ายไง กว่าคนจะเดินเข้ามาได้เนี่ยคือมันก็ต้องระวังว่า จะโดนหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไอ้ชุดหน้ามันโดนแล้ว
อืม
ไอ้ชุดหลังเข้าไปเนี่ย
มีโอกาสโดนอีก
ก็โดนอีกเพราะมันก็นึกว่า ไอ้กำลังเสริมเข้ามามันต้องเข้ามาแน่
ครับ
ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องระวังตรงนั้นอีกมันก็ ทนหน่อยเขาก็มาถึงเขาช่วยเขาก็ช่วยกัน ระวังเสร็จแล้วเคลียร์พื้นที่ได้เขาก็ ทำเปสนาม ตัดไม้ไผ่ตัดอะไรก็หามกันออกมา